ก็เลยสงสารมันก็เลยเอาเข้า
ใช่ไหมครับ
เมื่อก่อน
สวัสดีครับ นี่เลยมาชมไก่พันไข่ ต้องบอกว่าเล้านี้นะฮะ สั่งไข่เชื้อแยมมาเมื่อหลายปีแล้วเนาะ 2-3 ปีแล้วจะ 2 ปีแล้วเอา2
จะ2 ปีแล้ว 2 ปี
ปี ชุดนี้ยังไข่ดีอยู่เลย แล้วก็ขยายพันธุ์เรื่อยๆ อันนี้คือเป็นบาพีมัดล็อกที่ได้จากแยมนะคะ ตัวนั้นสีจะหลุดนิดนึงอาจจะเป็น ต้องบอกอย่างนี้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแม่กับพ่อเขาเป็นพี่น้องกัน ก็มีส่วนแต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าไข่ก็ออกเหมือนเดิมเนาะ
เพิ่งเก็บไข่ไปเมื่อเช้า4
ไข่ดก
ฟองออกเมื่อกี้นั่นแหละเพราะว่าถ้าเก็บช้าน้องตกใจแล้วก็ชอบ
อ๋อครับ และนี่คือออสตลอปนะครับ ราชาแห่งไข่นะฮะ สวยมาก คือขยันมากแล้วเล้าไก่แบบน่านอนน่าอยู่มากนะครับ นี่เลย คือแบบ ออสตลอปเรานี้สวย ตัวพ่อใหญ่มาก นะฮะ
ใหญ่
นี่ก็คือเลคฮอนเหมือนกันนะครับ
นั่น ไอ้อยู่ข้างล่างก็ใช่นั่นน่ะกระดูกดำ
ใช่อันนั้นไก่กระดูกดำไก่ดำไก่ดำสีขาว
เนี่ยนี่กำลังออกมาแล้วนะ
อันนี้คือเลคฮอนนะครับเลคฮอน เป็น เขาบอกว่าราชินีไก่ไข่ อันนี้คือให้ไข่สีขาว อันนี้สายของคุณหนึ่งแก่งคอยเลยนะครับ ต้นสายเลย แล้วก็มาอยู่ที่นี่ที่ชุมพวงโคราชใกล้ๆบ้านแยมเอง จากคุณพี่นุชนะครับ ไข่เชื้อพี่นุช ติดต่อมาได้นะ เดี๋ยวแยมแท็กไปกับ คอมเมนต์ใต้โพสต์นะครับ และนี่ก็คือรถแดงสายจากแยมนะฮะ ก็เนี่ยจะสายจากแยมจะสีเข้มๆแบบนี้เลย
ใช่ใช่นั่นแหละ
แล้วตัวผู้ก็สีเข้มมาก คือต้องบอกว่าเป็นสายจากคุณหนึ่งแก่งคอยและคุณหนึ่งพระสิทธิ์ฟาร์มปนกันและของแยมมันจะบีดมารอบหนึ่งแล้ว ซึ่งมันจะเป็นแบบนี้เข้มมาก โอ้ยสุดยอด อันนั้นก็คือไทยบาร์ไทยบาร์ของแยมนี่คือต้นสายจากพี่หนึ่งแก่งคอยเลยจบปิ๊งปิ๊งอันนี้คือ generation รุ่น ลูกรุ่นหลานมาแล้วนะครับนี่แต่ยังไปเปิดให้ดู นี่ก็คือไทยบาร์เนี่ยครับเลี้ยงไก่ไข่ไม่ได้เลี้ยงเยอะ อันนี้คือทำเป็นธุรกิจขายไข่เชื้อได้ เพาะลูกขายได้ และที่สำคัญคือกินไข่อันนี้ก็ได้
ใช่ไข่เขาไม่นี่นะอร่อยกว่าตลาด
ใช่ ไข่มันเข้มมัน
ใช่ออกมันๆเหมือนไอ้นี่นะเหมือนเราต้มไข่ใส่เกลือนิดนึงอ่ะ
เพราะว่า ใช่ ใช่ไหมครับ
รสชาติออกแล้วมันไม่คาวเด้
ใช่ใช่ใช่ไก่พวกนี้ไม่ค่อยคาวเนาะ
อร่อย ไม่คาว
มันจะมันอ่ะพูดง่ายๆคือ
ใช่ใช่
ทอดไข่เจียวมันจะฟูพุ่งเลย เนี่ยครับ เนี่ยครับคือความสดนะฮะขอบคุณพี่นุชมากเลยนี่คือเจ้าของฟาร์มนะฮะ
เล่นโคลน
มองเห็นไหมไม่เห็นเห็นแล้วนี่คือเจ้าของฟาร์มนะครับว้าว
แสง
นี่ก็คือความสุขนะฮะของคนเลี้ยงไก่นะครับอาหารแพงมากกระสอบละ530ได้สตาร์ท500อ่ะแต่ก็โอเคนี่ก็คือบรรยากาศ เนี่ยคือเล้าไก่ทำแบบนี้สำหรับคนที่อยู่บ้านสวนหรือว่าเป็นคอนโดหรือว่าบ้านจัดสรร ถ้าเราอยากเลี้ยงเราเลี้ยงได้ทำคอกสูงแบบนี้รองพื้นด้วยแล้วเอาดินเอาแกลบใส่ไปปนกันก็จะเพิ่มความเย็นและที่สำคัญคือที่พี่เขาใส่ผ้าใบแบบนี้คือหนึ่งแหละกันยุงสองกันโรคได้ด้วยกันแมลงวันกันโรคแล้วไก่จะสุขภาพดีแล้วอารมณ์ดีมีดินอยู่ข้างในเล้ามันก็คือจะเพิ่มความเย็นให้ นี่ก็คือคนเลี้ยงไก่จะพลิกแพลงเอาเองนะฮะแล้วก็ปรับให้เข้ากับภูมิอากาศคอกก็จะทำง่ายๆเราไม่จำเป็นต้องทำยาวใหญ่เท่าพี่เขาก็ได้เราทำครึ่งของพี่เขาก็ได้ประมาณเมตรหนึ่งคูณ2เมตรหรือเมตรหนึ่งคูณเมตรครึ่งอย่างเงี้ยก็ได้ สุดยอดมากขอบคุณพี่นุชมากเลยเดี๋ยวทิ้ง Facebook พี่นุชไว้ให้นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ